สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นทำให้ผมเกือบลืมไปแล้วครับท่านว่าตอนนี้นั้นมีม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมที่ได้ทำการออกมาคุยโวโตลั่นนั้นเนี่ยว่าจะจัดต่อเนื่องยาวไปถึงสงกรานต์กันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าอุ้ยหลังจากที่ผมได้ตามไปส่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลืมไปแล้วนั้นเนี่ยแล้วก็ได้เห็นชาวเน็ตหลายท่านครับท่านน้องหนูจ๋าน้องนัทจ๋าเอ้ยช่วยติดตามได้หน่อยได้ไหมว่าม็อบคปทนี้ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ผมนั้นเกือบลืมไปเลยเว้ยเฮ้ยว่ามันมีม็อบแบบนี้อยู่ด้วยนะครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยรู้สึกว่าลือสะพัดนะครับท่านผู้ชมว่าแกนนำต่างๆนั้นเครียดอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวหรือไม่นะครับท่านเพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยโอ้ยโดนทั้งกระแสข่าวน้องพรกบไปโดนทั้งกระแสข่าวของบุ้งทะลุวังกบไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีเรื่องของตะวันเรื่องแบมอะไรเข้ามาอีกก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นะครับท่านคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์เว้ยเฮ้ยผ่านไปวังเวงเงียบสงัดและ อับเฉานะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าม็อบจตุพรเมื่อรอบที่แล้วอีกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็ส่อเรือหายนะครับท่านหลังจากที่ม็อบคปทนั้นเนี่ยได้กลับมาจัดใหม่เว้ยเฮ้ยตอนแรกก็นึกว่าคนจะเยอะเว้ยเฮ้ยอาจจะมีการปรึกษากันเนี่ยเฮ้ยไอ้ควายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจัดม็อบต่อเนี่ยวันที่2 กุมภาพันธ์มึงเชื่อกูเหอะเนี่ยถามเชื่ออะไรเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้มีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ป้าผัวลุงวิเคราะห์นะเนี่ยเฮ้ยกระแสของเนี่ยการตัดสินของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะทำให้ม็อบเรายิ่งใหญ่ใหญ่โตขึ้นด้วยหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสักพักหนึ่งนะครับท่านโอ้ยก็ได้ลั่นครับท่านว่าจะอยู่ยาวถึงวันสงกรานต์กันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าหลังจากนั้นก็ได้มีกระแสข่าวน้องพรนะครับท่านผู้ชมน้องพรช่างกิจอะไรประมาณนี้เรื่องมันก็จะดีอยู่แล้วครับท่านนักข่าวเตรียมจะมาทำข่าวแล้วนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อก็ได้เจอขุดนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะน้องพรนี้มีการโยงใยกับช่างกิจในกรณี เสียชีวิตของผัวหรือเปล่าอะไรทำนองนี้หรือไม่นะครับท่านแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะเฮ้ยทำท่าจะดีแล้วนะเนี่ยนักข่าวเตรียมจะมาแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ก็เกิดกรณีของบุ้งทะลุวังอดอาหารอีกนะครับท่านผู้ชมก็เฮโลครับท่านไปทำข่าวบุ้งทะลุวังหลังจากนั้นทำท่าจะดีอีกเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเกิดกรณีของตะวันทะลุวังอีกนะครับท่านผู้ชมบูว่าไม่รู้ว่าจะช่วยมือยังไงดีแล้วว่าเฮ้ยม็อบนี้เฮ้ยอันนี้ต้องขอแนะนำนะเว้ยเฮ้ยโดยพวกคนที่จ่ายเงินนั่นเนี่ยถ้าเกิดมีนะเนี่ยตามที่ประชาชนทั้งหลายลือกันเข้ามาหนาหูผมนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยมีการจ้างคนมาหรือเปล่าหลังจากที่มีกรณีสงสัยครับท่านจากนายพยัพปั้นเกตแห่งพรรคเพื่อไทยเฮ้ยม็อบนี้นะเนี่ยตอนนี้ต้องพิจารณาตัวเองแล้วเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีแต่คนหน้าเดิมๆนะครับท่านผู้ชมเป็นคณะอะไรวะเนี่ย คณะนักศึกษานะครับท่านผู้ชมปฏิรูปประเทศแต่ละตัวนี้หน้าแก่ๆทั้งนั้นเลยถ้าไอ้พวกนี้เป็นนักศึกษานี้ผมคงจะต้องย้อนกลับไปสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มมัธยมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้ได้ประกาศโบลั่นเว้ยเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดจะ ใจเป็นคนใจใหญ่ก็ต้องมาเจอกันที่สะพานอะไรว่าสะพานชมัยมรุเชษฐ์และหลังจากนั้นเป็นอย่างไรได้ลั่นนะครับท่านผู้ชมว่าจะอยู่ยาวถึงวันสงกรานต์กันเลยทีเดียวเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับท่านรัฐบาลเตรียมจัดงานสงกรานต์แบบยืดเยื้อนะครับท่านหลายวันกันเลยทีเดียว <laughs> ส่งผลให้ม็อบคปท.ตอนนี้อ่วมหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านม็อบอะไรวะเนี่ยคนมันน้อยเหลือเกินครับท่านโดยพายัพปั้นเกตนั้นเนี่ยถามม็อบคปท.ตอนนี้ในม็อบเนี่ยหลงเหลงเหลือเกินมีคนที่คิดเหมือนกับพวกมึงเนี่ยกี่คนแล้วมีแต่หน้าเดิมๆอะไรประมาณนี้ก็ สรุปว่ามีแต่คนแก่ๆหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นที่ทุเรศอัปรีย์อย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวถามจริงๆคปท.ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอว่าวันนี้คนไทยทั้งประเทศเขาคิดอะไรอะไรประมาณนี้บาบาบาว่ากันไปไม่เหนื่อยเหรอเนี่ยเหนื่อยดูหัดดูรอบตัวพวกท่านบ้างเนี่ยมีคนมาเหนื่อยกับพวกมึงกี่คนแล้วก็หันไปดูเนี่ยก็มีแต่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยไม่ได้เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้มีแต่คนจะหนีกลับบ้านนะครับท่านผมเองไม่เคยเป็นแกนนำแกอะไรว่าแกนนำม็อบมาก่อนแต่เราอ่านความรู้สึกของประชาชนออกไม่ใช่ อย่างอื่นใดแนะนำให้ทำใจร่มๆเถอะเพื่อน นายพายัพปั้นเกตกล่าวนะครับท่านผู้ชมข่าวเข้าหูมานะครับท่านผู้ชมหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่ากรณีทักษิณชินวัตรนี้จะได้กลับบ้านหรือไม่นะครับท่านวันที่18กุมภาพันธ์นี้เฮ้ยจะเพิ่งกลับได้ไหมเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะแล้วถ้าเกิดกลับเนี่ยม็อบคปท.เนี่ยมันจะทำอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมผมไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านคนน้อยนะเนี่ยแม้แต่หมอวรงค์แม้แต่ดาราสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่มีใครโผล่หัวกระบาลมาเลยครับท่านและรอบนี้ก็ไม่รู้ว่านายนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับที่ไปขึ้นเวทีคปท.รอบที่แล้วนี่มาด้วยหรือไม่เพราะอะไรเหรอจ๊ะเฮ้ยบอกว่าเนี่ยนักศึกษาต่างๆจ้าถ้าเกิดเห็นด้วยกับการกระทำของพวกพี่เนี่ยก็ให้ออกมากันเยอะๆนั้นเนี่ยแล้วสุดท้ายออกมาเยอะคืออะไรจ๊ะโอ้ยคือแต่คนแก่ๆนะครับท่านผู้ชมราวอายุป้าอายุลุงอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าคนแก่ๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็ดีนะเนี่ยที่มาถามทำไมเหรอจ๊ะอาจจะเป็นการเพิ่มรายได้หรือเปล่านะครับท่านถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้เพราะประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็มองว่าอะไรมองว่าเนี่ยเป็นม็อบรับจ้างหรือไม่ด้วยความปวดใจของผมนั่นเนี่ยผมก็ไปโต้เถียงกับเขาบอกเข้ามาด้วยอุดมการณ์แล้วผมก็แนะนำเพิ่มเติมนะเนี่ยเฮ้ยไอตัวจ่ายเงินมึงอย่าเพิ่งจ่ายนะเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะพี่ถ้าจ่ายเดี๋ยวมันก็หนีกลับบ้านไปก่อนสิไอเวรอะไรประมาณนี้นะครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับไอ้พวกหอกหักสากกระเบือนี้ว่าจะอยู่กันได้สักกี่น้ำและมีเรื่องอะไรต่อไหมจ๊ะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยพังยับทั้งเมียผัวกันเลยทีเดียวครับท่านจากกรณีของนายศรีสุวรรณจันไร ไม่ใช่เอ้ยผิดอีกแล้วจันยานะครับท่านตอนนี้อ่วมหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้มีข่าวลือสะพัดนะเนี่ยว่าเอ้ยศรีสุวรรณเนี่ยตอนนี้มุดดินไปแล้วหรือไม่เพราะอะไรเหรอจ๊ะเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้สอยับทั้งเมียผัวกันเลยทีเดียวโดยก่อนจะออกหมายจับเนี่ยตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกก่อนแล้วครับท่านคนใกล้ตัวศรีสุวรรณรวมทั้งเมียนายศรีด้วยนะเนี่ยเข้าพบ15 กุมภาพันธ์นี้แล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมาในฐานะพยานหรือผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยโดย อะไรวะเนี่ยส่งหมายเรียกไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านเรียกเมียศรีสุวรรณแล้วนะเนี่ยแล้วก็บัญชีม้าเอี่ยวคดีอะไรวะเนี่ยรีดทรัพย์พบตำรวจ ให้มาพบตำรวจ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็เดินเกียร์หน้าครับท่านไม่มีการใส่เกียร์ถอยอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยไอ้โบอีสานครับท่านมือวางอันดับต้นของประเทศไทยในเรื่องการสาบานนี้ก็ได้ออกมาโอดโอนนะเนี่ยโดนไอ้เจ๋งเอ้ยมันโทรศัพท์ติดต่อมาเนี่ยบอกว่าตอนแรกจะมีการเรียกเงิน1 ล้านบาทเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจด้วยความหวังดีนั่นเนี่ยเจ๋งดอกจิกเห็นไอ้โบเป็นเพื่อนนะครับท่านผู้ชมต่อรองลดมาให้แล้วนะเนี่ยตอนแรกเขาจะเรียกมึง1 ล้านเนี่ยไอ้โบมึงรู้ไหมเลยยังไงต่อจ้าลดลงมาเหลือ 800,000 แล้วสุดท้ายทำไปทำมาโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการต่อลดครับท่านโอ้ยต่อรองไปถึงเหลือ 700,000 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายก็ได้ออกมาโอดโอกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับครับท่านผวาวันนะครับท่านผู้ชมจะโดนเรียกทรัพย์ตบทรัพย์เพิ่มอะไรประมาณนี้กูว่างงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีตอนแรกนึกว่ามันเป็นเพื่อนกันครับท่านสุดท้ายหักในข้องอในกระดูกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอันนี้คือปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเอาไปกินกับข้าวต้มนั้นอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวโดยเป็นสินค้าใหม่ครับท่านขนาดแบ่งบรรจุ180 กรัม150 บาทลูกหยีกวนลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอด100 กรัม140 บาทครับท่านแล้วก็อันนี้ขาดไปไม่ได้นะครับท่านปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม180 บาทเอ้ไม่ใช่180 กรัม150 บาทเหมือนกันครับท่านอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียววิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชม inbox สั่งซื้อกันเข้ามาได้ก็ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างงามๆเหลือเกินครับท่านก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สถานการณ์ข่าวนั้นมันค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเป็นพิเศษเพราะอะไรเหรอจ๊ะไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยเอ้ยซวยยันเมียกันเลยทีเดียวครับท่านส่งหมายเรียกด่วนไว้เฮ้ยเรียกตัวเมียศรีสุวรรณแล้วนะเนี่ยบัญชีม้าเอี่ยวคดีรีดทรัพย์พบตำรวจ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วเว้ยเฮ้ยดีใจกับมึงด้วยนะถามกับใครจ้ากับเมียศรีสุวรรณหรือเปล่าบอกไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็ได้ออกบอกมาว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมาในฐานะผู้ต้องหาหรือว่าอะไรวะเนี่ยพยานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมยังไม่ชี้ชัดว่าจะมาในฐานะพยานหรือว่าผู้ต้องหาเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่าได้มีการเอาเงินไปแขวนหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนั้นศรีสุวรรณไม่อยู่ด้วยเว้ยเฮ้ยสีอะไรวะเนี่ยศรีสวัสดิ์นั้นเงินติดล้อนะครับท่านผู้ชมแต่ศรีสุวรรณนี้เงินติดรั้วเว้ยเฮ้ยได้ทำการเดินไปขึ้นศาลแล้วก็ได้มีการคุยแชทไลน์กันนั่นเนี่ยสรุปคือยังไงคุยแชทไลน์กับเมียศรีสุวรรณหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงการเอาเงินไปแขวนครับท่าน 500,000 ที่ประตูรั้วจนเป็นที่มาของสีเงินติดรั้วนะครับท่านตอนนี้ก็อาจจะต้องติดคุกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็ต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนั้นเนี่ยทัวร์แห่ลงยับสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวหลังจากบุ้งทะลุวังออกมาประกาศห้ามยื้อชีวิตนะเนี่ยบุ้งทะลุวังครับท่านประกาศด่วนบริจาคร่างกายแต่ดันเจอทัวร์ลงยับแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยบุ้งทะลุวังประกาศอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ห้ามยื้อชีวิตแต่ดันเจอชาวเน็ตขนทัวร์ไปลงอ่วม อรไทยกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านหลังจากประกาศอะไรวะเนี่ยบริจาคร่างกายไม่ต้องการให้ยื้อชีวีนะครับท่านผู้ชมหลังอดอาหารน้ำประท้วงกระบวนการยุติธรรมในคุกอะไรประมาณนี้ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดครับท่านดุเดือดที่ไหนจ้า ที่เพจทะลุวังนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยคดีนี้จะจบลงอย่างไรนั้นไม่รู้ครับท่านแต่ที่แน่ๆงวดใกล้เข้ามาแล้วนี้ก็คือคดีของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านหลังจากที่บุ้งทะลุวังเคยบอกนะเนี่ยเฮ้ยอย่าให้ฉันได้เจอนะเสรีแล้วยังไงต่อจ้าก็โดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งไปพร้อมกับข้อหาค้ามนุษย์นะครับท่านผู้ชมโอ้หมิ่นประมาทนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับท่านแต่ค้ามนุษย์นี้อ่วมอรไทยอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวถ้าเกิดโดนก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านโอ้ยเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วนะครับท่านหลังจากที่พรรคของนายวรงค์นะเนี่ยแกนนำตอนแรกเป็นกลุ่มไทยภักดีเว้ยเฮ้ยแล้วก็ได้มีคชโยธีมีอุหฤทัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดาราสลิ่มบางคนด้วยหรือไม่แล้วยังไงต่อหลังจากจัดตั้งเป็นกลุ่มไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองนะครับท่านพรรคไทยภักดีนั้นเนี่ยก็ได้มีการแตกหักกับคชโยธีไว้เฮ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่ออุหฤทัยก็หายไปด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นวรงค์ก็ช็อกครับท่านหลังจากทักษิณกลับไทยแล้วเนี่ยคนในพรรคของวรงค์ครับท่านก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนำพาไปถึงพรรควรงค์เนี่ยลูกพรรคของวรงค์นะครับท่านผู้ชมหมอเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการชนะนั้นต้องติดต่อมันเลยครับท่านหลังจากเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นหัวหน้าพรรคใหม่หายหัวกระบาลไปไหนแล้วเปลี่ยนหัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูจะไปภาษาใต้แล้วเมื่อกี้เปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่แต่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยครับท่านหลังจากนายวรงค์นั้นเนี่ยได้เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคไทยภักดีอะไรสักอย่างหนึ่งโวลั่นเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่ยืนยันย้ำรีเซ็ตประเทศไทยสถาปนาระบอบราชาธิปไตยและสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเงียบเหงานะครับท่านผู้ชมบรรยากาศวังเวงครับท่านทำให้ขนลุกสู้อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี้อาจจะเป็นคนที่รีบด่วนตายไปแล้วนะครับท่านแล้วสำหรับหมอวรงค์ล่ะจ้าโอ้อันนี้ ไปไม่กลับนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ตาย ก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแม้แต่คชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีนั้นก็จากไปแล้วแล้วก็วรงค์ล่ะจ้าหลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนสีเสื้อนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่ากิ้งอะไรวะเนี่ยกิ้งก่าเปลี่ยนสีกันเลยทีเดียวหรือเปล่าปุ่มไหนจ้าเปลี่ยนชุดอะไรวะเนี่ยยูนิฟอร์มของพรรคตัวมันเองเป็นสีเขียวนะครับท่านแล้วช่วยอะไรได้ไหมจ้าช่วยได้นะครับท่านแต่ช่วยได้ที่ว่านี้ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นกันตอนนี้เลยครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยส่วนตอนนี้จตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมยังไม่มีข่าวครับท่านแต่อันนี้เป็นข่าวเก่าเล็กน้อยถึงปานกลางจตุพรยืนยันลั่นนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับปมไทยกรพลสุวรรณครับท่านหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชั่วคู่ชั่วยามปมหมูเถื่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีคลิปเสียงนายไทยกรออกมานะเนี่ยจนนำมาถึงการ จะไปฟ้องร้องอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับท่านกับคนที่ปล่อยคลิปเสียงอะไรประมาณนี้จตุพรก็ลั่นเลยนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับไทยกรหลังจากอ้างชื่อชาวีระสมความคิดคบค้าสมาคมด้วยยาก ไม่รู้ว่าใครจะยากกว่ากันนะครับท่านแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าหลังจากนั้นเมื่อประมาณปลายปี66เดือนธันวาคมนะครับท่านผู้ชมนายไทยกรพลสุวรรณครับท่านโผล่ลั่นนั้นเนี่ยยอมรับแล้วเป็นคนในคลิปเสียงดิวเจ้าหน้าที่กรมศุลปัดขัดแย้งเงิน10 ล้านอะไรวะเนี่ยเคลียร์หมูเถื่อนนะครับท่านแล้วก็บอกว่าเป็นเสียงผมเองแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าไอ้โบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือวางอันดับต้นของประเทศไทยกันเลยทีเดียวเรื่องการสาบานนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาบอกครับท่านเนี่ยตอนนี้โอ้ยโดนตบทรัพย์นะครับท่านผู้ชมแก๊งศรีสุวรรณอะไรประมาณนี้แล้วก็โดนไปถึง6 ครั้งกันเลยทีเดียวคนอย่างแลมโบ้เนี่ยโดนได้ไงเนี่ยถ้าเกิดเป็นตาสีตาสายายมายายมีจะทำอย่างไรเพราะขนาดไอ้โบ้นั้นก็ยังเป็นที่ปรึกษานายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านยุคประยุทธ์นั้นแล้วโอ้ยชาวเน็ตก็เดือดนะครับท่านถามกลับไปนะเนี่ยไอ้โบ้ ไม่ผิดแล้วมึงจะจ่ายทำไมตอนนี้เอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้ววันนี้มวยคู่ใหม่ก็ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วนะครับท่านระหว่างวีระสมความคิดครับท่านแล้วก็โบ อะไรวะ โบเสกสกลโอยกูจะไปโบอีสานอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้อาจจะโดนประท้วงได้เอ็กซ์คลูซีฟครับท่านนายไทยกรพลสุวรรณเปิดใจหลังมีชื่อพาดพิงปมตบทรัพย์แลมโบอีสานนะครับท่านโดยอันนี้ไทยกรจะเกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆชายที่ชื่อเจ๋งตอนนี้อาจจะเข้าสู่กรณีเจ๊งนะครับท่านซึ่งไม่ใช่ป่าเทพโพงามแต่อย่างใดหลังจากที่ป่าเทพโพงามของผมนั้นเนี่ยประกอบธุรกิจต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กน้อยเลยสะกิดกับแม่แม่จ๋าลูกอยากกินน้ำข้าวกล้องของป่าเทพสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้ไหมแม่ก็บอกว่าเนี่ยแม่ก็อยากจะไปซื้อให้นะเนี่ยแต่ว่าป่าเทพดันเจ๊งซะก่อนนะครับท่านอดแดกกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมเมื่อปีที่แล้วครับท่านเจ๋งดอกจิกก็ออกมาเดือดนะเนี่ยด่ากาดป่าเทพครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงคือดีแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้า ป่าเทพอาจจะธุรกิจเจ๊งนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เจ๋งดอกจิกอาจจะเป็นเจ๊งดอกจิกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านหลังจากตอนนี้มีคลิปเสียงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวโอ้ยลั่นทุกวงการจริงๆนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เคลียร์เรื่องของเมียอธิบดีกรมการข้าวอะไรประมาณนี้เนี่ยพี่จ่ายมาเหอะเนี่ยจ่ายแล้วจะได้เป็นพวกกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเจ๋งดอกจิกก็ไม่ยอมนะเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงไขแถลงข่าวยกพานพุ่มท่วมหัวกันเลยทีเดียวเพื่ออะไรจ้าสาบานนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายคำสาบานย้อนสอนครับท่านตามรอยลูกพี่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจดันเจอไอโบกลับมาเล่นซ้ำนะครับท่านเนี่ยพี่เจ๋งเนี่ยพี่จะช่วยผมได้ไหมเนี่ยแล้วจะมารีดทรัพย์ผมทำไมอะไรประมาณนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเจ๋งก็บอกเนี่ยเขาเรียกมา1 ล้านนี่กูช่วยมึงแล้วนั่นเนี่ยต่อให้เหลือ800,000ต่อกว่านั้นหน่อยได้ไหม เนี่ยสักนิดสักหน่อยอะไรประมาณนี้เอ้ยเจ๋งก็บอกว่าเนี่ยเอาไปก่อนจ่ายมาก่อนสัก5ได้ไหมอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่า5อะไรนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไอ้โบออกมาเปิดโปงครับท่านโดนตบทรัพย์ไปถึง6ครั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนายอปากน้ำอะไรเอ้ยนายอแก๊งศรีสุวรรณอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรขึ้นต่อจ้าใครจะผิดใครจะถูกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเฮ้ยเสียงดอกจิกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อาจจะเป็นเจ๋งโพดำแล้วครับท่านก็ได้ว่อนออกมาในโซเชียลออนไลน์นะเนี่ยในการที่ไปเคลียร์ปัญหาต่างๆพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ครับท่านเจ้าหน้าที่ปปช.ก็ได้ออกมายืนยันว่าอะไรจ้ายืนยันว่าบุคคลในคลิปเสียงอะไรประมาณนี้ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเจ๋งดอกจิกนี้ตอนกระทำความผิดถ้าเกิดผิดจริงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายเลยมึงเอ้ยยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ครับท่านแล้วมันหนักหน่วงตรงไหนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่โดยถ้าเกิดไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนี้ถ้าเกิดมีความผิดจริงกรณีนี้ก็อาจจะโดนคุกประมาณ5ปีหรือไม่นะครับท่านแต่ว่าอันนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยโอ้ยมึงเอ้ยโทษก็ทวีคูณขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม อาจจะติดคุกตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวซึ่งผมไม่เชื่อนะเนี่ยเพราะอะไรเจ๊งดอกจิกเป็นคนดีใครบอกเขาบอกกันเองหรือไม่ก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากนายชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมได้ออกไปประกาศตรงนั้นเนี่ยเป็นเด็กไทยต้องเป็นคนดีต้องไม่โกง ไปตรงนี้เนี่ยเราต้องไม่โกงนะเนี่ยต้องไม่ธุรกิจอะไร วะทุจริตคอร์รัปชันเลือกตั้งแพ้ก็ได้ออกบอกมานะครับท่านผู้ชมมันมีเผด็จการรัฐสภาเสียงข้างมากโอ้ยเวเอ้ยไม่ใช่โอ้ยออกหักเอ้ยถ้าเกิดเผด็จการเสียงข้างมากนี้นายชวนก็เป็นเผด็จการเหมือนกันหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยมีคนมาต่อว่าชวนหลีกภัยของผมแบบนี้อีกแล้วแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นเป็นเผด็จการเสียงข้างมากประชาธิปัตย์นี้ก็อาจจะเป็นเผด็จการเสียงข้างน้อยข้างน้อยได้อย่างไรจ้าคนเลือกมันน้อยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าน้อยพอๆกับไอ้ม็อบกับพีนี้หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากนั้นก็ได้ทำการแตกหักแตกคอกับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้บทเรียนชี้ชะตาสอจะมาถึงแล้วครับท่านเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยหลังจากพรรคไม่รู้ว่าภูมิใจไทยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดนกกต.แจกใบแดงไปครับท่านซึ่งไม่ใช่ใบดำใบแดงอย่างการเกณฑ์ทหารแต่อย่างใดนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้อาจจะเป็นการชี้ชะตาเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้เรตติ้งภูมิใจไทยนั้นดูเหมือนจะลดลงมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่ประชาธิปัตย์ล่ะจ้าขวัญใจชาวใต้นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็เป็นชาวใต้ด้วยแต่ภูมิใจอย่างเหลือเกินที่ไม่เคยเรียกพรรคนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยแหละศึกวัดบารมีครับท่านชวนหลีกภัยจะโดนตอกหน้ายับคาภาคใต้หรือเปล่าเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองโอ้ยถ้าเกิดแพ้เลือกตั้งรอบนี้นี่คงจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีปี๊บก็ติดต่อมาทางนี้ได้เว้ยเฮ้ยยังมีถุงดำเหลือๆอยู่แล้วจะใช้ยังไงเอามาไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจาะตรงนี้ไว้มองเจาะรูจมูกไว้หายใจเจาะตรงปากเอาไว้กินข้าวแล้วทำไมถึงต้องเจาะถึงต้องคุมด้วยจ้า กันคนจำได้นะครับท่านผู้ชมเดินไปที่ไหนนั้นก็จะไม่มีคนจำได้กลัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆม็อบคปท.ครับท่านยังยืนยันโวลั่นนั้นเนี่ยอยากใจใหญ่ใจต้องกล้า อยากใหญ่ใจต้องกล้าแกนนำคปท.ครับท่านโวลั่นนะเนี่ยปลุกมวลชนร่วมกันมาสู้อีกครั้งได้ไหมมาเจอกันหน่อยที่สะพานชมัยมรุเชษสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าถ้าไม่ได้ไปเห็นคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมผมก็จะลืมแล้วครับท่านว่ามีม็อบกระพีนี้ด้วยเพราะอะไรเหรอจ้าเฮ้ยตอนแรกมันก็ดีๆแล้วนะเนี่ยดันมีข่าวน้องพรมากบอีกนะครับท่านผู้ชมพอกำลังจะดีๆอีกแล้วล่ะจ้าเฮ้ยก็ได้มีเรื่องของช่างกิจเข้ามาอีกนะครับท่านนักข่าวก็เหลือเกินนะเนี่ยไม่มาทำข่าวที่ม็อบนี้เลยเนี่ยต่างกูก็ไปทำข่าวตรงนั้นแล้วทำไมต้องไปทำข่าวที่อื่นโอ้ยไอ้ม็อบนี้นะครับท่านผู้ชมผมเห็นมันไลฟ์สดเนี่ยคนดูยัง60กว่าคนอยู่เลยรวมตัวผมด้วยครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเองก็ไลฟ์ตัวเด่นนะครับท่านผู้ชมแม้แต่สุเทพเทือกสุบรรณอะไรพวกนี้ซึ่งเคยมาจัดม็อบนกหวีดกปปสนั้นก็ไม่มีการออกมาครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยว่ะเฮ้ยลืมไปคนนึงเลยนะเนี่ยเฮ้ยหยองลูกหยีทำไมไม่ออกมาบ้างนะเนี่ยหลังจากที่ได้ออกมาเปิดใจเฮ้ยตอนม็อบกปปสเนี่ยตัวเองไปเพราะว่าจิตวิญญาณเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมและหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าหลังจากนั้นเจ๋งก็โอดนั้นเนี่ยตอนนี้โดนเพื่อนในวงการเลิกคบไว้เฮ้ยคนที่ดีด้วยเนี่ยก็ต่างตีตัวออกห่างนะครับท่านผู้ชมเจ็บช้ำน้ำใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียววากลั่นนะครับท่านผู้ชมประกาศตัดขาดกับสุเทพครับท่านยืนยันนะเนี่ยเจ๋งอะไรวะเนี่ยใครล่ะอ๋อหยองลูกหยีไม่เกี่ยวกับสุเทพเทือกสุบรรณทุกกรณีแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้า ไม่ยอมมาช่วยป่าอะไรวะเนี่ยป่าเทพขายขนมเปี๊ยะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าไปมุดหัวกระบาลอยู่ที่ไหนหลังจากเจอกรณีของยุ้ยญาติเยอะนั้นข่าวก็เงียบหายไป 2-3 ปีกันเลยทีเดียวแล้วก็โดนศาลสั่งคุกนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านั้นมีแผนว่าจะลงสสครับท่านพรรคพลังประชารัฐที่ลพบุรีเขต1นะเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเงียบหายนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอะไรวะเนี่ยหยองลูกหยีไปมุดดินอยู่ที่ไหนไม่ช่วยออกมาม็อบนี้เลยเฮ้ยเลยม็อบนี้นะเนี่ยแนะนำมึงอย่าเพิ่งจ่ายเงินเด็ดขาดนะเว้ยเฮ้ยทำไมถ้ารีบจ่ายเนี่ยเดี๋ยวคนจะกลับบ้านถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับท่านผู้ชมผมจะรับไม่ได้แล้วต้องทำอย่างไรต่อไปจ้า add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านปลากระพงทุบเนี่ยปลาต่างๆนานาปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเสื้อโนสลิมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม